สวัสดีครับท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบ นะครับผมจะแจกเบอร์หนึ่งสมุนไพร ให้กับท่านลูกค้าที่เคยใช้เบอร์หนึ่งสมุนไพรแล้วนะครับหนึ่งกระปุกด้วยกันนะครับหนึ่งกระปุกนี้ก็คือหนึ่งร้อยแคปซูลนะครับ จะแจกให้ท่านแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับโดยจะมีการเชิญถึงท่านในทางไลน์ของบริษัทนะครับโดยการสัมภาษณ์ทางวิดีโอ นะครับเนื่องจากว่าผมไม่สามารถเดินทางไปเยี่ยม ทุกท่านถึงบ้านได้เนื่องจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับเลยคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านพูดคุยเนี่ยจะโทรเป็นวิดีโอเพื่อที่จะสัมภาษณ์ท่านให้ท่านได้เล่าประสบการณ์ความประทับใจในการใช้เบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับว่าใช้แล้วดีอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับ ลูกค้าคนอื่นๆที่กำลังลังเลหรือว่ายังไม่มั่นใจสินค้าของเรานะครับให้ พวกเขาได้มั่นใจมากขึ้นขอเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกัน นะครับพูดคุยกับผมผมก็จะรีบส่ง เบอร์หนึ่งสมุนไพรให้กับท่าน ถึงบ้านฟรีๆหนึ่งกระปุกนะครับหนึ่งกระปุกนี้ก็จะมูลค่าอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบบาทนะครับจะส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเลย นะครับ หากท่านใดนะครับที่ไม่เข้าใจว่าจะสื่อสารกลับมา หาเราอย่างไรนะครับก็แนะนำให้ท่านเนี่ยสอบถามลูกหลานหรือคนที่ท่านรู้จักเพื่อนบ้านหรือใครก็ได้นะครับที่ช่วยเหลือท่านได้เพราะผมไม่อยากให้ท่านเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่แจ่มใสนะครับขอบคุณครับ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรที่หนึ่งเรื่องดูแลสุขภาพ